ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุขุมาภรณ์ กระจ่างสังนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาจุลชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ หัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องการพัฒนากระบวนการหมักกาแฟอาราบิก้านะคะที่เพาะปลูกในประเทศไทยค่ะ แล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยนะคะ Coffee Innovation Research Unit ของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำงานวิจัยนี้เนี่ยก็เริ่มต้นมาจากศิษย์เก่าวทบจุลชีววิทยาคุณหนึ่งนะคะคุณชัญญาเขาได้จบไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในวงการของกาแฟได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านกาแฟ Six Finalist Champion นะคะ Thailand Barista เป็นกรรมการตัดสินการชงกาแฟนะคะของประเทศไทยอาจารย์คะแต่ตอนนี้เนี่ย เขาได้ไปทราบมาว่าที่กระบวนการผลิตกาแฟมีจุลชีววิทยาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เราก็เลยทำการ research นะคะหาข้อมูลว่าเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตกาแฟได้ยังไงเมล็ดกาแฟหรือผลกาแฟเวลาเกษตรกรเขาทำนะคะเขาก็จะปอกเปลือกออกมันมีเมือกหุ้มเมล็ดกาแฟอยู่นะคะเมือกที่หุ้มเมล็ดกาแฟประกอบไปด้วยส่วนประกอบต่างๆเช่นพวกน้ำตาลซึ่งเป็นสารอาหารให้เชื้อจุลินทรีย์ได้ก็สร้างสารออกมาซึ่งสารที่ออกมาจากเชื้อจุลินทรีย์นั้นมันจะไปสะสมในเมล็ดกาแฟเกิดเป็นกลิ่นรสกาแฟจากแหล่งต่างๆก็จะมีคุณภาพด้านกลิ่นรสที่แตกต่างกันออกไปแล้วเราก็ไปทำการศึกษา process ของเกษตรกรอย่างละเอียดแล้วเราก็มาทำการคัดแยกเชื้อเราก็เอาเชื้อจุลินทรีย์นี้กลับมาที่แลบของเราแล้วก็มาใช้ในการ ศึกษาว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่คัดเลือกได้นั้นเป็นเชื้อชนิดไหนก็เอาเชื้อจุลินทรีย์กลับไปหมักใหม่รอบแรกของเราเนี่ยก็ได้กาแฟที่มีคุณภาพค่อนข้างดีเชื้อจุลินทรีย์เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปช่วยในการพัฒนาคุณภาพด้านกลิ่นรสของกาแฟได้เราอยากให้เขาได้ราคาเพิ่มมูลค่าของกาแฟให้มันสูงมากขึ้นนะคะในทางกาแฟเนี่ยถ้าเกิด cupping score คะแนนการชิมเนี่ยสูงมากกว่า 80 คะแนนจากคะแนนเต็มร้อยเขาจะเรียกว่าเป็นกาแฟพิเศษในภาษาอังกฤษเรียกว่า specialty coffee นะคะแต่ว่าให้เขาสามารถที่จะเพิ่มรายได้มากขึ้นกว่าเดิมอันนี้คือสิ่งที่มุ่งหวังแล้วก็ตั้งใจ More's Coffee นะมี apostrophe S More เนี่ยเราก็รู้จักกันดีว่ามันแปลว่ามากกว่า ความหมายก็คือมากกว่าการเป็นกาแฟ นอกจากนี้คำว่ามอยังไปพ้องเสียงกับคำว่ามหาวิทยาลัย ไปมหาลัยไปมอ พ้องเสียงกับคำว่ามศว นั่นแสดงให้เห็นว่ากาแฟนี้เป็นกาแฟของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นกาแฟที่พิเศษกว่ากาแฟอื่นๆ เป็นแบรนด์กาแฟที่ผสมผสานระหว่างศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ และศาสตร์กาแฟเข้ามารวมอยู่ด้วยกันทำให้ผู้ที่ชื่นชอบด้านกาแฟเนี่ยได้ดื่มด่ำกับกาแฟที่มีรสชาติพิเศษ จุดเด่นของกาแฟ More's Coffee นะคะก็คือเริ่มต้นเลยก็คือเราใช้เชื้อจุลินทรีย์ที่เฉพาะกาแฟอาราบิก้าของไทยแล้วก็ใช้เชื้อของเราไปหมัก เพราะฉะนั้นก็จะได้กลิ่นรสที่หลากหลาย และกระบวนการในการหมักที่เราทำเนี่ยมากกว่า 100 condition นะคะเพื่อที่จะคัดเลือกสภาวะที่ดีที่สุดมาผลิตเป็นตัวกาแฟ More's Coffee ออกมา ยังใช้กระบวนการผลิตที่เรียกว่า fully wash process กระบวนการหมักที่สะอาดมากๆ fully wash เลยคือล้างเมล็ดกาแฟจนน้ำใส ให้เหลือเฉพาะกลิ่นรสจากเชื้อจุลินทรีย์ที่เราใส่เข้าไปเท่านั้น ผ่านการคั่วโดยแชมป์คั่วกาแฟนะคะแชมป์อันดับ 2 คั่วกาแฟของประเทศไทย อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของ More's Coffee ค่ะ ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟทั่วไปได้เลย มีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ลักษณะของถุงดริปใช้น้ำร้อนในการดริปเป็นกาแฟดำนะคะแล้วก็มีกาแฟที่คั่วอ่อนลงมา ไม่ชอบกินกาแฟดำไม่ชอบกินกาแฟร้อน ก็ทำเป็นเอสเปรสโซ่เย็นได้ เติมน้ำแข็งเข้าไป มีวิธีการทำนะคะ อยู่ในหน้าเพจ หรือชอบลาเต้เย็นก็เติมน้ำแข็งเข้าไปได้ ช่องทางการติดต่อนะคะของ More's Coffee Facebook More's Coffee IG More's Coffee ID Line ท่านใดที่สนใจนะคะเกี่ยวกับ process การผลิตกาแฟ หรือมาชิมกาแฟของเรานะคะเราก็มี Research Unit นะคะซึ่งเป็น Coffee Education Center at SWU เนี่ยเข้ามาติดต่อได้นะคะที่ชั้น 12 ของเราค่ะ